เมาเอองไรอะไรอ่ะโอ้ยยอมได้เลยแม่ด้วยมั้ยบาดมือเครื่องบินไงมัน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 บินมันบินไมลดีมันต้องเปลี่ยนนอนนอนนอนไม่ดีลงมาหน้ามาดิลงมาลงไปลงไปลงไปหน้ามาขอแล้ว หน้าอาน้ามา่ิมายิ้เดยวิ้มเดยิเดียวยิ้มเดียิ้มดียิ้มเดิ้ม่ดยย้เดย้มเดยมเดียว้ียวยิ้มเดีม่ดียวยิมเไียวยิ้เดียว้เดียว้มด้มเีวเดียมเดียยิ้มเดมดย้เด้มเยิวิมเดียวมเดียยิาเยเดียยมเดียวยิ้เียยมีี้เมยยเย เอาหมากมาถ่ายมาต้องต่ออีกต้องถ่ายไปเรื่อยๆรุ่นทำไงเสียแลยเสียเล้วรุ่นทำไงวะเสียเลยเสียแล้วเสียเล้ยวนี่ถ่ายวิดีโออยู่เอ้าถ่ายวิดีโอไม่เป็นอะไรอันตรายนะเนี่ยโอ้ถ่ายวิดีโอไม่เป็นไรหอะย

รดินเรียกเร็วกินน้ำเปล่าเอาเอาน่าจะได้ข้ามาเสียใจคอยไม่เออะไรอะไรนี่น่กล้นนี่กำลังถ่ายนักลันอยู่กลัครับเรียกเียเร่งน่ากลั้นหยนะเดียวจนั่งถ่ายลออกทีวีนะอ้าวนู้นนู้น มชว์โตแล้วนีวั่รูนนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยวนี้เนี่ยมันอตลัพวก็เร เอามาเออควาดออกมาดินี a, ่วาดเข้าไป้ว ไม่เอาลูกแล้วมันก็ไปเอาเป็นช็อป็อไปเทำเป็ดออืออ้ยจเยเ่ยปาือว่า้านเราหนนเนกหวอ้านท่งะรเไปรวยเไปรวยเลอตารอให้บอกว่านี่ว่าเาเอ้ยอ่น้องเลยแอ่น้องไอ้น้อง

เก็บภาเก็บาาไปเลยเก็บภาไปเลยเเนยเก็าไปเลยให้คูดูให้คูดูให้คูตีเลยไปเลยอย่าเข้าไปไม่เลยมันนี่มนี่นกลีแยครับีดีเอฟเอ U V V là bên không Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn